เคยมีคนถามอาจารย์ไหมว่าทำไมรายการเราต้องชื่อว่ามา มออามา Getting แล้วก็ กวนใช่ปะ
กัน
กวน Marketing กัน
กันด้วยกวนด้วย
โหยคือคุณผู้ชมคิดดูว่าตัวเองก็มีชื่อแถวๆนั้นอยู่ก็เอาชื่อตัวเองเนี่ยไปแปะเอาไว้ อันนี้มันเป็นการเห็นแก่ตัวในการที่ ผู้ใหญ่ก็อย่างนี้เข้าใจอ่ะ
ผมคุณคิดอกุศลคิดอะไรเป็นประโยชน์บ้างกันแปลว่าอะไร
กันก็กันกันไง
มาร่วมกันมาแชร์กันแล้วมาใช้ความคิดต่อยอดกัน
ไม่รู้แหละเทปหน้า marketing เกียงอ่ะกอไก่เหมือนกันไม่รู้แหละ
กวนก็คุณกวนเอามากันจริงๆก็ได้
โอ้ฟังแล้วชื่อทุเรศเลยครับเพราะว่าชื่อก็ไม่เพออะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมต้อง
แม่
marketing กันกวนอะไรกัน คือบางคนไม่เข้าใจว่ารายการนี้เป็นรายการที่ จะมาประชดประชัน irony satire แต่ไม่ใช่ครับคือ ทุกวันเนี่ยมันจะมีเทรนด์ไลฟ์สไตล์เศรษฐกิจธุรกิจต่างๆเกิดขึ้นเราเอาหมดเลย เราไม่มั่วแต่เราก็ทั่วถึง อาจารย์ปีเตอร์อาจจะพูดซาลาเปา มันก็มีเรื่องที่กาก้าให้พูดอยู่ อาจารย์ปีเตอร์อาจจะพูดโคมไฟเกียร์แต่มันก็มีเรื่องเมกะบางนาอยู่ เพราะนั้นทุกเรื่องเราก็จะมาคุยกัน แล้วมันได้อะไรไหมนะ
มันก็ได้แนวคิดนะ
มา
กวนๆกันเนี่ยเดี๋ยวก็มีอะไรขึ้นมากันเนี่ยผมบริสุทธิ์นะ
คือ
เพราะผมไม่ค่อยพูดถึงเซ็กส์
เกียงเนี่ยพยายามทำให้คนเนี่ย ที่หมดหวังในเรื่องความ
สมรรถภาพ
รักใคร่ ได้เห็นว่าปลายอุโมงค์ย่อมมีแสงสว่างรออยู่ แม้ว่าแสงสว่างนั้นอาจจะทำให้เกิดอาการพีคสุดแล้วแห้วไปตลอดเลย
คือใน marketing กวนเราจะพูดถึงเซ็กส์คุณก็พูดถึงเซ็กส์กันชัดๆนะแต่ถ้าเกิดเป็น marketing กันผมบอกว่ามันเป็นเรื่อง love making คือการแสดงความรักที่แท้จริง
เพราะผมมีความคิดแตกต่างจากกระทรวงวัฒนธรรมหรือคนออกข้อสอบโอเน็ตว่าถ้าคนเรามีลมทางเพศแล้วมันผิดตรงไหนอะ ผมมีลมทางเพศแล้วผมผิดตรงไหนทำไมต้องบอกว่าไปเตะบอลไปสนามบอลการมีลมทางเพศมันผิดตรงไหนยังนึกไม่ออกเลย
มันไม่ผิดหรอกเพียงแต่ว่าคนเขาไม่เข้าใจว่าในกฎของแมสโลนะครับคำว่า
มันไม่ผิด
physical need หรือว่าความปัจจัยความต้องการพื้นฐานเนี่ยระบุไว้3ข้อคือข้อที่1คือเราต้องกินข้อ2เราต้องมีที่อยู่
ข้อ 3 เราต้องปี้
ข้อ 3 เราต้องมีเซ็กส์ พูดคำนี้เลยนะเราต้องมีเซ็กส์ ไม่ได้พูดผิดตรงไหนเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเซ็กส์ผมถามว่าชาติพันธุ์เราจะสูญสลายเปล่าและนั่นกลายเป็นอะไรครับปัจจัยพื้นฐานเลยเปล่า
อ๋อ เราจะมี แต่รายการเราก็มันจะไม่ได้สรุปให้คุณผู้ฟังต้องมาเชื่อตามคุณผู้ฟังสามารถจะเห็นแย้งได้หมดจริงป่ะจะเห็นแย้ง 100% เต็มก็ยังได้แต่ในการเห็นแย้งนั้นถ้าเห็นแย้งแล้วมันได้คิดต่อมันได้บวกเพิ่มมันได้แตกลายออกไปอันนี้เป็นสิ่งที่ดี
นั่นแหละเราถึงได้มี Facebook ที่ชื่อว่า Marketing กันไง
เพราะนั้นต้อง
ที่รวมภาพทั้งหมดระหว่าง Marketing กันกับ Marketing กวนแล้วยังมี
ใช่
Idea ต่างๆโดยเฉพาะผมดีใจมากเลยที่ท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้ส่งคลิปมาเยอะเลย
ใช่แล้วผมจะบอกคุณผู้ชมนะว่า ผมอิจฉาอย่างมากกับอาจารย์ปีเตอร์กันไม่เคยบอกมาก่อน เพราะว่าพอทำการสำรวจกันแล้วโดยเนชั่นเนี่ยแฟนคลับของอาจารย์ปีเตอร์กันเนี่ยโอ้โห รุ่นเคี้ยวหมากนะครับเป็นรุ่นอึ้มแต่ของผมเนี่ยเศร้ามากเลยเป็นพวก pretty girl นักศึกษาปี 1 ปี 2ผมเศร้ามากที่แฟนคลับผมเป็นกลุ่มคนเหล่านี้ก็ขอแสดงความดีใจกับอาจารย์ปีเตอร์
ตีเอ้ย อาแปะจะกลับบ้านแล้ว <laughs>